แม้ช่วงเวลาจะมืดมิดแต่เราเป็นความหวังของโลก มองรอบๆสิ การรวมตัวของเหล่าผู้พิทักษ์ทั้งเก่าและใหม่
โอเคฟังทีนี้เออคือพวกนายนำมาผิดงานแล้วเพื่อนแต่ว่าเหลือกันแค่นี้ก็เลยต้องทำ
บ้านของเราถูกโจมตี ข้าอยู่ที่นั่นต่อสู้กับกองทัพของพวกมัน
มันโผล่มาเรื่อยๆฉันก็ยิงเรื่อยๆไม่ได้โม้นะแต่ว่ากูไม่เจ๋งเชี่ย
แม้จะมีผู้กล้าของเราร่วมต่อสู้มากมายแต่เราเสียทุกอย่างไป หอคอยเมืองของเราบ้านของเรา
เอาง่ายๆเราเสียทุกอย่างของของนายของของฉันและที่สำคัญเลยนะของของกู
ตอนนี้ได้รู้ว่าศัตรูของเราคือใครชื่อของมันคือ
กุ๊กกิ๊กเออไม่กุ๊กไก่กอลัมเออไม่ชื่ออะไรนะสักชื่อที่มันขึ้นต้นด้วยกอไก่
โก ข้ารู้พวกท่านจะมาที่ข้าในช่วงเวลาที่อันตรายแต่นี่ไม่ใช่ศึกของข้าเพียงผู้เดียว
ถ้าเกิดฉันไม่เจอพวกนายข้างนอกนั่นงั้นกูลุยเองคนเดียวก็ได้
ถึงเวลาล้างแค้นให้กับความไม่ยุติธรรมนี้และนั่นเป็นงานของเหล่าผู้พิทักษ์ทุกคน
อย่างร้ายที่สุดก็คือมึงตายแต่ใครจะรู้มึงอาจจะไม่ตาย
เอาละข้าขอถามทุกคนใครจะลุยไปพร้อมข้า
เย้ พร้อมปะ
พูดได้ ปลุกใจสุดๆไปเลย
แล้วก็มีของให้โดเพียบเลยเว้ย อ่าใช่มันต้องอย่างนั้นเนี่ยแหละที่จะบอก ตำนานบทใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น Destiny สอง ให้เสียงภาษาไทยโดย Coregate Studio